แล้วเป็นคนไม่ได้มีพรสวรรค์เลยคร,รูราฟเฟอร์คือการดูภาพรวมน่าจะเป็นอันนึงที่ยากมากมยากมากเลยคือดีดีของไอส์บอรีกับเจเลอร์ทาเดิมแล้วทาเดิมแล้วมันก็มีมีตันตันมากถ้าเราไปคิดเป็นค่าว่าน่ารักน้อยลงไม่ได้แล้วก็ใจเต้นดีใจเต้นดีอย่างเงี้ยเออใจเต้นเจอเลแล้วใจเต้นอะไรเงี้ยคุณพ่อแม่ก็สนับสนุนแต่ก็มองไม่เห็นหรอกว่าเราอะจะมาเป็นอะไรแบบนี้โขึ้นมาเราจะเป็น สวัสดีค่ะพบกับพวกเราในรายการ Career Unlock รายการที่เราจะมาอันล็อกในมุมมองสาขาอาชีพต่างๆแบบ Exclusive ผมจาวครับแล้วก็น้องขวัญนะคะซึ่งวันนี้พี่จาวแล้วก็น้องขวัญเนี่ยพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่นี่เลยพาเลมเชสสตูดิโอบะบะบะโชว์โ้ชว์บ้างได้ไหมอึคือกเดเหมือนเหมือนคนปวดขา พามาโชว์สเต็ปหรือว่ามาเรียนเต้นอย่างเดียวนะคะวันนี้จะพาพี่จ้าวแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยมารู้จักกับอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจค่ะกับอาชีพนักออกแบบท่าเต้นหรือว่าร์ติสโค h o r e ก g r a p h ร์คุ้นไหมไม่ค่อยคุ้นเป็นอาชีพที่บอกว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยคุ้นหูนะคะแต่ว่าน่าสนใจแล้วก็มีความสําคัญมากๆซึ่งวันนี้แขกรับเชิญที่เราสองคนจับมาพูดคุยด้วยเนี่ยต้องบอกว่าเขาออกแบบท่าเต้นให้กับศิลปินคนดังมาแล้วมากมายระดับเปื้ต้น ไม่ธรรมดานะเอาน้ำจิ้มบ้างไหมอ่ะน้ำจิ้มน้ำจิ้มอ่เข้าบอกว่าพี่เบิร์ดธงชัยไม่อินตายพอหรือยังโอ้โหใครครับมีคุณหลวงไปผลิตโชคด้วยอือมพี่ีบิลกินก็มาอ,อ่ะ นี่คือน้ำจิม้มน้ำจิม้มโอ้โหนี่ <ไง S 1> พี่แค่นี้ดีกว่าพี่เรียกเมนคอร์สเลย <c oughs> อาหารจานหลักคือแค่ได้ยินชื่อทั้งสี่ท่านนี่คือแบบโหที่สุดแล้วเต็มเต็มเลยนะแต่ว่าจะมีใครมากกว่านี้แล้วก็อาชีพนี้เนี่ยจะมาเจาะลึกน่าสนใจขนาดไหนไปคุยกับเขาเองดีกว่าตอนนี้นัดไว้แล้วเรียบร้อย <c oughs> ไปยังไปเลยไปโดยอยากเจอมากโอเคและตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ออยค่ะเสสวัสดีสวัสดีพี่ออยด้วยสวัสดีพี่ออยด้วย เดี๋ยวอยากจะขอพี่ออยช่วยแนะนําตัวหน่อยครับแล้วก็เล่าให้ฟังหน่อยว่ามาเป็นนักออกแบบท่าเต้นได้ยังไงครับสวัสดีค่ะออยปัญชนิตาจรัดวงนะคะเป็นคุณครูเป็นแดนเซอร์เป็นอาร์ติสต์กราฟเฟอร์ที่บริษัทคาเลมเช่ค่ะแล้วก็ได้เข้าไปอยู่ในบริษัทแยบีด้วยในตําแหน่งทีมโชว์ดีคเตอร์ค่ะเป็นทุกอย่างไม่เธอเล่แล้วค่ะแล้วพี่ออยมาเป็นนักออกแบบท่าเต้นหรือว่าทำสายอาชีพนี้ได้ยังไงก็คือเริ่มต้นแล้วจริงๆเนี่ย ชอบการเต้นก็เริ่มจากการไปเรียนเต้นจริงๆแล้วเป็นคนไม่ได้มีพรสวรรค์เลยเลยแบบเพราะว่าเป็นคนตั้งใจพอตั้งใจเราไปเรียนเต้นใช่ไหมมันก็จะเกิดจากการเต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคร้นี้พอเราเห็นว่าวิธีพี่แดนเซอร์ที่เขาแบบอยู่ข้างหลังศิลปินนะแล้วเขาแบบหุยมันเฉิดฉายใช่ไหมใช่เราก็รู้สึกว่าอยากจะเป็นแบบนั้นซึ่งนะตอนนั้นพอไปเรียนเราก็เรียนจริงๆเรียนทุกวันเลยนะอยู่เว้นวันอาชี์ขอตังค์พ่อคุณพ่อคุณแม่ไปเรียนคุณพ่อคุณแม่ก็ ก็สนับสนุนแต่ก็มองไม่เห็นหรอกว่าเราอะจะมาเป็นอะไรแบบนี้แบบโตขึ้นมาเราจะเป็นแบบนี้คราวนี้มันก็มีคุณครูสอนเต้นเราคุณเจด้าเนี่ยค่ะที่เป็นเจ้าของบริษัททางเล้เช็เนี่ย<อ>ใช่เขาก็เห็นเราเขาก็คือเ,เราเราเ็ไปคุยว่าเอออยากเป็นแดนเซอร์ไหมอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าอยากค่ะอือโอกาสมาแล้วใช่แต่เขาพูดว่าเราต้องพัฒนานะอะไรเงี้ยเราก็เออพัฒนาก็เรียนมาเรื่อยๆจนจนได้โอกาสนั้นจริงๆได้เป็นแดนเซอร์โฟรมดพอ เริ่มเป็นแดนเซอร์ไปเรื่อยๆได้เป็นครูนี่อะใช้เวลานานไหมพี่หอยกว่าแบบขยับมานานไหมเหรอหนึ่งปีกว่าหนึ่งปีครึ่งไม่ไม่นานนะหลังจากที่เรามาอยู่กับครูเจได้นะคะเพราะว่าคุณครูต่อเต้นหนึ่งคนี่ยไม่ว่างแล้วเราก็ถูกมองว่าเออมาเลยมาลองดูแล้วคือเขาก็ไม่ได้ปล่อยนะเขาก็ให้เราสอบสอบสอบทุกอย่างจนเราได้เข้ามาสอนตื่นเต้นมากนะตอนนั้นคือแบบ นักเรียนจะฟังเราไหมใช่นักเรียนจะฟังเราไหมแล้วก็แบบสุดท้ายเรากลายเป็นว่าเราชอบการสอนชอบมากๆเพราะเรารู้สึกว่าเราได้ทําให้คนหนึ่งคนอ่ะเขามั่นใจเขาทําได้ดีขึ้นแล้วเขาก็เปลี่ยนบุคลิกเขาได้เลยอ่ะซึ่งมันมาจากเราเนี่ยแหละ ที่เป็นแบบนั้นมาก่อนเราก็เลยแชร์ความรู้สึกตรงนั้นซึ่งเรารู้สึกว่าเราชอบมากกับการที่เป็นครูสอนเต้นอุ๊ยแต่ว่ามีอันนึงก็คือณตอนนั้นมีค่ายเพลงหนึ่งเขาติดต่อเราบอกได้ไหมค่ายไหนไม่ได้หรอโอเคจบให้ไป <laughs> เป็นนักร้องเฮ้ยจริงแต่เราไม่ชอบ <c oughs> เราอยากเป็นแดนเซอร์จริงจริงเราได้ปะไม่เราไม่ไไม่น่าได้ถ้าเรียนอาจจะได้ขอบคใช่เขาต้บอกว่า อยากให้ลองไปเต้นไปอะไรอย่างนี้ใช่ปะนานแล้วนะนี่สมัยวัยรุ่นเลยแต่เรารู้สึกว่าชอบเต้นอยากอยู่ข้างหลังศิลปินรู้สึกว่าการเป็นแดนเซอร์มันไม่รู้กี่แล้วอาจจะเป็นความชอบส่วนตัวกกว่าใช่มันรู้สึกว่าเราได้ช่วยได้แชร์ได้ทุกอย่างการเป็นศิลปินก็คือเราต้องเป็นอย่างนั้นอย่างเดียวเลยอันนี้ในมุมนั้นนะคะจ็อบไทยมีงานให้เลือกกว่า200อาชีพจากบริษัทชั้นนำพร้อมฟีเจอร์หางานหลายรูปแบบสมัครงานที่สนใจได้เลย แล้วเธอริ้งถอยล่ะจุดเปลี่ยนที่แบบว่าตอนแรกบอกไม่ชอบออกแบบท่าเต้นแล้วมาเป็นเอ็กซ์คริโอกราฟเฟอร์ได้ยังไงโอเคอจริงๆแล้วการเป็นครูมันเป็นหนึ่งในการออกแบบท่าเต้นเพราะเราต้องคิดท่าเต้นไปสอนถโดย<อ>ที่เราเไม่รู้ตัวว่าเราเป็นคร,โโริโอกราฟเฟอร์แล้วในตัวแต่มันอาจจะเริ่มจากจุดเล็กๆว่าเ,ค,เาคิดท่าเต้น4ี่ไปสอนเข<อ>าจะนับไป้าหเจ็นี้ยใช่ไหมคะการเต้นการมูฟมันคือ การใช้บอดี้สื่อสารบอดี้แลงเกจนอะค่ะเออบอดี้แลงเกจมันคือหิวข้าวก็ต้องทำให้คนรู้สึกว่าเราหิวข้าวได้ในแต่ะท่าเต้นเลยอะเก็ตเลยเอออันนี้เก็ตเลยใชรแล้วถ้านับมาอย่างนี้พี่หอยเป็นนักออกแบบท่าเต้นมากี่ปีละเต้นมาประมาณสิบห้าปีสอนมา ก็ประมาณ 14, 13, 14ปีค่ะแล้วก็ออกแบบท่าเต้นก็คิดว่าน่าจะไม่ถ่ง12ฟังพี่ออยแล้วพี่ออยออกแบบท่าเต้นแบบเยอะมากๆเจ้าอยากรู้มากเลยครับว่าแบบพี่ออยมีผลงานการออกแบบท่าเต้นไหนที่แบบประทับใจที่สุดบ้างประทับใจเลยน่าจะเป็นอันหนึ่งที่ยากมากยากมากเลยคือดีดีของไอ e ์ตารีกับเจเลอร์ทำไมอะคะเอออันนี้มีโครกัฟ สี่คนเลยนะคะใชตหนูเหมือนไหมไม่ได้ทำนี้ไม่ได้แล้วผ่านไปเลยโอเคก็จริงๆมีหลายอันเลยที่ประทับใจมากอย่างอย่างเช่นเพลงชอบอยู่คนเดียวของอิงอย่างเงี้ยค่ะถ้าเต้นมันก็จะมาจากการแบบอาการอะว่แบบชอบอยู่คนเดียวอใช่ส่วนใหญ่จะถนัดคิดในเรื่องของพวกอาการ อาการ้าเต้นที่เป็นคนเราจะสัมผัสและรู้สึกได้ที่ตอกมันจะด้าเต้นเนี่ยเพราะมันมาจากอาการอย่างเดียวเลยนี่ไงเห็นไหมเริ่มจินตนาการมันต้องจินตนาการอย่างเพลงวินดี้ที่แบบไม่รู้เคยเห็นกันไหมที่มันจิ้มจิ้มอย่างเงี้ยมันก็มาจากน้องตุ๊กตาตัวหนึ่งเว้ยเราไปจิ้มว่าอุ้ยเธอเนี่ยเราเขิดนะอย่างเงี้ยมันก็มาเองเลยเนียค่ะเออใช่อย่างของเพอร์เซสเนี่ยมันก็ท่าหนึ่งว่าแบบเธอน่ารักน้อยลงหน่อย ถ้าเราไปคิดเป็นค่าว่าน่ารักน้อยลงไม่ได้แล้วก็ใจเต้นดีใจเต้นดีอย่างเงี้ยเอ้ยใจเต้นเจอเธอแล้วใจเต้นอะไรเงี้ยจะถนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะถนัดถ้าเป็นผู้ชายด้วยอืออ่าอย่างศิลปินชายก็เพอร์เซทค่ะถึงวงเล่ที่เราแบบรู้สึกว่าแล้วพี่เซนธีด้วยวงนี้อือใช่แต่จริงๆคือแบวใช่ได้ทําแล้วแต่ว่าแมนแล้วครนี้มันก็จะมีค่าอย่างเช่นคําว่า sunlight moonlight เงี้ยที่เป็นแสงจาแสงนเออ ก็บังแสงไปสิเออบูร์นะมไลท์อย่างเงี้ยก็มาสิเซลล์มูนอะไรเงี้ยถ้าการทัศซีโร่อะไรเงี้ยถ้าเราจินตนาการเราสื่อให้ได้อ่ะคนมันก็จะอยากทําตามอยากจะอะไรเงี้ยค่ะอ๋อคะถ้าอยากทําตามนี้พอจะสอนน้องทั้งสองคนได้ไหมสิบอันนึงได้พี่เบิร์ดอ๋ออันนี้พ่อแม่ชอบและภูมิใจมากพ่อแม่เต้นตามด้วยโอ้ชื่อเพลงว่าทดลองใช้อ๋อเพลงดังอีกแล้วรับประกันยินดีคืนใจ ทดลองใช้นี่ทดลองซิเราะทดลองปึ๊บทดลองใช้นี่สินค้าอยู่วันนี้ได้แล้วถูกต้องได้แล้วแค่จินตนาการอยากให้ใส่อีกสักเพลงได้ปล่อยไอเดียค่ะาว่น่ารักัๆเอาอีกได้ไหมอีกได้ไหมสอนหน่อยสอนหน่อยโอเคอันเดียวตื่เพลงของพิงค์อยาของพิงค์อะได้เพลงไหนเออเก่งเหลือเกินเก่งเหลือเกินความสิ่เก่ง เก่งเกลือดเกินเออเก่งเกินป้าไหนอิจนาการหรือปัดจมูกเก่งเกิน่งเลือกเกินเปิบแต่เรื่องคนอื่นแต่เรื่องคนอื่นลองทำให้มีกรุ๊ปนึกสั่งจำเก่งเลือกเกินเก่งแต่เรื่องคนอ้าวผิดข้างผิดข้ากันแล้ว ต้องมาเรียนที่หาเล่อพี่ออยผมไม่มีความรู้ทักษะพื้นฐานเลยอยากให้พี่ออยแบบช่วยสอนมากกว่านี้ได้เลยสอนได้เลยค่ะโอ้โหเห็นไปแล้วอย่างเพลงคุณเองเมื่อกี้ด้วยเวลาคิดท่าแบบนี้พี่ออยอยากรู้ว่าเราจะต้องคิดแบบตามคาแรคเตอร์ศิลปินไหมหรือว่ามันต้องเข้ากับความหมายเพลงอย่างเดียวหรือว่าอะไรยังไงฟังเพลงก่อนเลยว่ารู้สึกอะไรมันจะเป็นเซนตแรกแล้วทุกครั้งที่ส่งงานเนี่ย ครั้งแรกกะผ่านที่สุดเพราะว่ามันมาจากเซนต์ข้างในเราแต่ว่ามันก็จะมีเหมือนกันอย่างเช่นอย่างเจเลอร์ใช่สมมุติว่ามันเคยมีโจทย์มาว่าเจเลอร์เนี่ยอยากจะขึ้นคอนเสิร์ตแล้วร้องเพลง crazy in love ของพีอยเซแซบเลยนะ,ะแต่ว่าเราทํทำยังไงให้เขาดูเท่นั่นแหละทำยังไงดีนะให้คาแรคเตอร์ของเพลงเนี้ยม,มันรู้สึกในอีกแบบนึงไ,ได้ Oh, yeah. ซึ่งเขาก็ทําได้ค่อนข้างดีด้วย mm hmm. เราก็คือออกแบบ่าเต้นตามเราลองเปลี่ยนฟิลดูลองฟังแล้วจินตนาการว่าคนที่ร้องเพลงนี้คือเจเลอร์ที่มีความเป็นผู้ชาย <Yeah. S 2> และความเทมากๆบางครั้งเราก็ต้องดูด้วยว่ามันเหมาะกับศิลปินคนนั้นไหม mm hmm. ใช่ mm hmm. อย่างสมมุติว่าถ้าอย่าง อิงให้เพลงมาอย่างเงี้ยค่ะรู้เลยเราก็สบายไม่เสียงเปลี่ยนเลยสบายแต่ก็ไม่ได้บอกว่าแบบวุ๊ยเราเก่งกาดคชิดได้ดีขนาดนั้นเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้มันดูไม่เป็นอิงอิงอิงมันต้องเป็นแบบอิงเปลี่ยนให้เปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบคือมีความน่ารักในตัวเขาแต่ทุกอย่างมันจะต้องเปลี่ยนไปให้คนดูไม่เบื่อเขาด้วยคือไม่เบื่อเราด้วยแต่ต้องมีมิติให้เขาด้วยมิติแล้วมีการ เดิมๆคนก็ไม่อยากซื้อรวมถึงตัวเราด้วยใช่เราก็ต้องมีอะไรที่มันพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างเช่นเราอาจจะเอาความพิพพอปมาใส่ท่าเต้นที่น่ารักอะไรเงี้ยค่ะม,มันนั้นก็เป็นไปได้พี่หอยอย่างนี้อยากรู้ว่าเชื่อว่าทุกคนอยากรู้ด้วยเหมือนกันเวลาเราจะออกแบบท่าเต้นอย่างเงี้ยอยากรู้โปรเซสตั้งแต่ต้นจนจบเลยต้นแบบเริ่มมายัางไงร,รับงานจากใครคิดยังไงกระบวนการนานเท่าไหร่พี่อยเล่าให้ฟังหน่อยพาร์เลมเชฟจะมี คุณคร uh ูเจด้า hmm. ท <ah> ี่เป oh, oh, ็นเฮดของเราอเขาจะได้รับงานจากลูกค้ามาคราวนี้เขาก็จะฟังเพลงก่อนแล้วเขาจะรู้สึกว่าเพลงนี้เหมาะกับเราเนี้เหมาะกับคนนี้เหมาะกับใครหรือลองให้ออยทาดูออนจะไม่ได้ขนาดอะไรนี้ค่ะเพอาเราได้เพลงปุ๊บเราก็ฟังถ้าไม่มีดีฟอะไรเลยเราก็เริ่มคิดท่าเต้น แต่ถ้ามีรีฟเช่นอยากขอท่าเต้นง่ายทิ๊กตอกอยากขอเต้นอก่งสุดๆอยากขอแค่บู๊อยากขอแค่ล้อมีหมดมีทุกอย่าง<อ>แล้วก็<อ>กทําตามที่ที่ที่เราได้รับ,บรีฟมาแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฟังเพลงก่อนเราจะอยู่กับเพลงเยอะๆนานสุดเท่าไหร่ไวสุดเท่าไหร่ที่บอยที่คิดใช้เวลานในการคิดท่าเต้นโอ้ถ้าเฉพาะท่าฮุกอย่างเงี้ยต้องมีแบบหนึ่งชั่วโมงเส็งก็มีหรือสามวันก็มี เพราะว่าบางครั้งม <punto> ันมันไม่ได้อ่ะมันคิดไม่ได้หรือบางทีเราส่งไปแล้วค่ะมันเดิมๆคือเราเราจะไม่รู้ตัวเองไงว่าเราเต้นท่าเนี้ยเดิมๆออกมาแต่คนที่ตรวจงานเราเขาจะเห็นว่าท่าเดิมและท่าเดิมแล้วก็มีมีตันๆบ้างพอถึงโปรเซสที่คิดท่าเต้นเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะส่งส่งให้ให้รูเจน่าหนูพอพอส่งเสร็จปุ๊บท่าศิลปินนั้นเป็นกรุ๊ปเป็นบอยกรุ๊ปเ์ลกรุ๊ป ก็ต้องหาคนมาเป็นตุ๊กตาอมาเป็นตุ๊กตาว่าคนนี้ร้องคนนี้โพสอะไรคนนี้ยืนเดินทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะก็จะคิดให้คร้มก็คือเหมือนโครอกาสาห้าคนโครอกาาหกคนไม่ถือว่าโครอกาเฟอร์ให้ศิลปินแต่ละคนใช่อันนี้เราคุยกับศิลปินโดยตรงหรือยังค่ะพี่ออยหรือว่ายังเลยคุยกับน่าจะเป็นทางค่ายังมีการคุยใดๆแต่มีบ้างถ้าศิลปินคนนั้นมีไอเดียเขาก็จะเสนอเราว่าอยากได้แบบนี้ก็จะมีบ้างค่ะ คือโยนบริฟมาก่อนได้ด้วย<ช>กันได้ใช่ค่ะแล้วก็หนักกว่าน,นั้นคือเราจะทํางานแบบละเอียดเต้นไม่พร้อมคัดถ่ายหม่เต้นไม่พร้อมคัดถ่ายหม้บางทีเราทำงานส4ี 4D 5ก็มีอม้อันนี้<ช>นนเฉพาะแค่ส่งตรวจถูกต้องอ <laughs> ใช่เพราะว่าอยากให้มันดีที่สุดแล้วคอณลิตีงานของเราอะถ้ามันส่งไปเรื่อยๆเขาเห็นเรา ไม่ได้น่าทําตามศิลปินก็ไม่ได้อยากทําตามอคนที่ทําเพลงหรือค่ายก็ไม่ได้อยากที่จะให้ศิลปินเข้าไปแบบนั้นเราก็ทำสิ่งที่ดีที่สุดให้ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นพอตรวจงานปุ๊บงานก็ส่งค่ายไปแล้วถ้าเกิดค่ายโอเคพูดมาแล้วเราก็เริ่มต้นสอนแต่ถ้าค่ายอยากปรับแก้ ก็กลับตามที่ค่ายบิ๊กลับมาใช่ค่ะศิลปินบางคนเป็นศิลปินร้องไม่ได้จำเป็นต้องเต้นมากแต่ถ้าเราคิดถทาเตสเตสเตสเตบางทีเราก็ต้องถอนออกก็ไม่เหมาะกับเขาแล้วไม่เหมาะใช่ค่ะอไรแบบนี้จนจบ กระบวนการก็คือออกมาเป็นเพลงเป็น MV ที่เราเห็นถึงกระบวนการที่ต้องสอนไหวขาเนี้ยากยังไงอ่ะถ้าเราได้อาร์ติสที่เป็นใหม่ๆเขาจะยังไม่รู้วิธีการว่ามุอนี้มุอไหนหรือพิเซนศษค่าไหนได้ออกมาแบบ ให้คนอยากทำตามเขาดังนั้นมันไม่ใช่แค่สอนเต้นแล้วใช่มันคือการอินเนอร์มันคือการสอนเพอร์ฟอร์แมนซ์เพราะว่าการเป็นแดนเซอร์ศิลปินมันต่างกันเหมือนกันเพราะว่าแดนเซอร์เราก็คือช่วยแบ็กอัพแล้วก็พิเศษตัวเองในแบบของการเป็นแดนเซอร์แต่พอเป็นอาร์ติสก็ต้องพิเศษตัวเองอีกแบบหนึ่งเหมือนกันลงตัวสมมติเนี่ยถ้าเราสามคนไปออกซิงเกิลด้วยกัน คนนี้เต้นเก่งสุดอาสมุุิฉันอยู่แล้วแหละไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ผมไม่น่าใช่ผมนื่อเป็นเปลียวเปลียวเคเป็นแรปๆรปซูบุสทำยังไงให้อยู่ด้วยกันในท่าเต้นเดียวกันแต่ไม่ต้องมาเป็นหุ่นยนต์ที่องศาเดียวกันอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่ตามจังหวะเดียวแวใช่ค่ะนอกจากที่คิดแล้ว เรียมไปสอนเขาแล้วมันมีเรื่องอื่นที่เราจะต้องแบบว่าดูแบบเอ้ยมีอะไรขั้นตอนเทคนิคเพิ่มเติมไหมเยอะแยะเลยค่ะอ,อย่างเช่นสมมติถ้าเราถ่ายวิดีโอเราจะอาจจะต้องบอกว่ามุมกล้องนี้ขวาซ้ายเสยก้มหรือฟิฟับกลับมาอมเอามือแตะแล้วออกปาเจออีกซีนอ,อ,อย่างเงี้ยค่ะสุดๆ การเป็นโครโคราฟเฟอร์คือการมองเห็นภาพรวมทั้งหมดรวมถึงถ้าเราทำคอนเสิร์ตเนี้ยค่ะเราต้องเห็นในกระทั่งว่าไลติ้งลงตรงนี้ศิลปินตรงนี้แดนเซอร์เดินมาแล้วแสงเข้าหรือ CG เป็นแบบไหนแล้วเอฟเฟกพุ่งมาตอนไหนฟู่ฟ้าอะไรเงี้ยมัน,ม,นมันต้องด<ว>ูทั้งหมดจะดีมากๆโมากเลยค่า ใช่มันไม่ใช่แค่นั้นมันคือเอฟเฟกอย่างอื่นด้วยจริงๆโคโรกราเฟอร์คือการดูภาพรวมเลยค่ะ <c oughs> ใช่ว่า <c oughs> ว่าแสงนี้มันทําให้ศิลปินคนนี้เด่นหรือแดนเซอร์จะเด่นกว่า <c oughs> หรือว่าศิลปินท่าคน <c oughs> ถ้าเขามาอยู่รวมกันตรงนี้แสงควรจะมาทางไหนไลท์ติ้งควรจะมาตรงไหน <c oughs> หรือ หรือเขาเรียกควันหรือสโมกอะไรเงี exactly right. ้ยอาหารเอฟเฟกต่างๆทั้งหมดใช่ดูภาพรวมทั้งหมดเลยใช่ค่ะการเล่นสเตจด้วยว่าอยู่ตรงนี้นานไปไหมเดินมาข้างหน้าหน้าหลังอะไรเงี้ยมันมันออกแบบได้หมดเลยพอจบกระบวนการก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ท่อที่พี่ออยเล่าให้ฟังเนี่ยก็จะมีแบบแนวเพลงที่หลากหลายศิลปินที่หลากหลายด้วยเจ้าอยากรู้มากเลยว่าโปรเซสหรือว่าการออกแบบท่าเต้นทั้งแบบเพลงเร็วเพลงช้าอะไรเงี้ยมีความแตกต่างกันยังไงแล้วแบบพี่ออยชอบแบบไหนมากกว่ากัน ต่างคะ่ะเพลงเร็วจะคล่องตัวแล้วก็เปิดเพลงปุ๊บเราก็มูมูไปก่อนได้หนึ่งแล้วเราก็จะมาใช้ความรู้สึกต่อจากนั้นส่วนเพลงช้าใช้อินเนอร์ใช้ฟิลลิ่งข้างในลึกกว่าลึกกว่าอีกหนึ่งค่ะใช่ค่ะชอบเพลงช้าส่วนตัวเราเป็นคนฟังเพลงแล้วอินไปกับมันนะคะพอเพลงช้าก็จะมีความรู้สึกว่าเราได้เล่นฟิลลิ่งและสื่อสารได้มากมากมากกว่าไหม ก็ก็น uhm ิดนึงค่ะแต่จริงๆเพลงเร็วก็สื่อสารได้อืได้หมดได้หมดได้หมดและถ้าถามว่าชอบเพลงช้าเพราะว่าชอบหมู่ๆไปกับเพลงช้าๆเพลง R&B อะไรเงี้ยพี่กรูเจ้าอยากรู้อย่างเพลงแบบชอบอยู่คนเดียวของพี่อิงเนี่ยครับถือว่าเป็นเพลงเร็วหรือว่าเพลงช้าพี่ดิ๊มมีดูกลกลางมีดิมแหละมีดิมหิวแหละหิวแหละตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้ว แล้วลายท่าเต้นของผู้ชายกับผู้หญิงเมื่อกี้พี่อ้อนบอกว่าชอบของผู้ชายมากแต่แบบแตกต่างไหมครับแบลวด้วยแบลวด้วยแบลชายผู้หญิงโอเคครับผู้ชายกับผู้หญิงท่าเต้นต่างกันไหมต่างค่ะผู้ชายจะมีความแข็งแรงส่วนผู้หญิงจะใช้เสน่ห์คือผู้ชายก็จะมีการโปรดเสน่ห์ของผู้ชายอีกแบบหนึ่งผู้หญิงจะใช้บอดี้มากกว่านี่เลยผู้หญิงอะแค่สมัดโงหัน แค่นี้แต่ผู้ชายอาจจะต้องหันอีกแบบอะไรเงี้ยมันมันเป็นเป็นโมเมนต์ที่ที่ลึกเล็กๆอะแต่มันลึกซึ้งใช่แล้วก็มีดีเทลที่มันแตกต่างกันใช่ค่ะกรุ๊ปใช่ไหมใช่ค่ะโอเคแล้วแบบศิลปินที่เป็นศิลปินเดี่ยวและแบบกรุ๊ปล่ะครับมันมีกระบวนการละการในการออกแบบท่าเต้นอะไรเงี้ยแตกต่างกันเยอะมากน้อยแค่ไหนครับพี่ จริงๆไม่ต่างกันเท่าไหร่เพราะว่ามันต้องพรีเซนต์ตัวตนของศิลปินคนนั้นถ้าเป็นกรุ๊ปก็จะซอยไปหน่อยแต่เป็นกรุ๊ปจะยากกว่านิดนึงตรงที่เราต้องวางล็ o c k i n g ว่าคนนี้เด่นไหมเท่าคนนี้ไหมหรือคนนี้ร้องอยู่บางทีเขาร้องซ้อนขึ้นมาหนึ่งคำมันต้องสลับเสียนยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีการโครโรกราฟอกกิ้ i n g p a t ิร์นไปค่ะเหมือนพี่ลอยบอกว่ามันต้องวางตุ๊กตาใช่ใช่คือพอวางเสร็จปุ๊บอะเราไปเจอกับตัวอาร i s t จริงอะทำได้เลย สมมุติว่ามีดูโอโอเคคนหนึ่งหลังตรงแล้วเทคนนึิอย่างนี้แล้วเท uh huh. เราต้องปรับถ้าเราจะให้เขาหลังตรงทั้งคนทั้งคู่แล้วเขาไม่ใช่ตัวเขามันก็ไม่ได้อยะะ่างเงี้ยค่ะหรือผู้หญิงบางคนตัวสูงกับตัวเล็กอยู่ด้วยกันด uh huh. ูให้เขาดูไม่ต่างกันมากเกินไป uh huh. ออกมาแล้วดูดีทั้งคู่ดูบาลานซ์ใช่ค่ะอ่าแล้วทีน,นี้ความยากง่ายล่ะน่อยคือเราเราคุยกันไปเยอะแล้วแหละแต่ถ้าเกิดว่าจับจุดจริงๆความยากง่ายของอาชีพเนี้ย มันอยู่ที่อะไรความท้าทายประมาณนั้นความยากง่ายอ่ะอยู่ที่การสื่อสารอืถ้าสามเลยคิดท่าเต้นได้ดีแค่ไหนถ้าสื่อสารส่งต่อให้คนที่รับจากเราไปไม่ได้ก็<อ>เฟลใช่ซึ่งวิธีการสื่อสารเราพูดแบบเดียวไม่ได้ด้วยเพราะว่าเราต้องให้คนแต่ละคนเข้าใจในในแบบที่เขาเขามองเห็นนะคะ ใช่ค่ะเพราะแต่ละคนรับสาไม่เหมือนกันเนาะแล้วส่วนตัวพี่ว่าแบบว่าปกติแอบอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่พูดเก่งพูดมากแต่โลกโอเคแต่จะมาปรับยังไงอะอย่างเงี้ยเวลาต้องไปแบบว่าอาเคสื่อสารกับเขาซ้อมก่อนอุ้ยจะหมายถึงร่ไม่ซ้อมเต้นซ้อมเต้นซ้อมเต้นจนตัวเองเข้าใจว่ามันคือเพราะว่าบางทีเราคิดถ้าเต้นใช่ไหมคะมันออกมาจากฟิลลิ่งเราแบบปึ้งตึ้งอย่างเงี้ยสมมติตึงสองเราเข้าใจอย่างนี้อื แต่ถ้าเราไปเจอคนแล้วเราทำนี้แล้วเราไม่พูดเลยเขาไม่เข้าใจแน่นอนถ้าคนที่เขาไมไ่เคยมีประสบการณ์เรื่องก,การใช้บอดี้เราเลยต้องมั่นใจว่าถ้าเราจะอธิบายจอธิบายยังไงให้เราไม่ดูแบบไปเอออเออเออ,เอ,อ,อย่างนี้นะอย่างเงี้ยให้เรามั่นใจวิธีอะไรระยะหนึ่งเมื่อเราไปเจอคนเราจะตอบได้เลยว่ายิงคำถามอะไรมาเราจะตอบได้ในการแชทนะคะ ประสบการณ์โชกโชนขนาดนี้พี่ออแต่ว่าอยากรู้เวลาที่เราจะทํางานเนาะก่อนทํางานในการคิดออกแบบท่าเต้นอย่างนี้มีการแบบเสพหาอินสปายอะไรมีไหมพี่ออยอือมีดูใน Youtube อะไรอย่างงี้คค่ะดูนักเต้นต่างประเทศดูนักเต้นไทยหรือว่าบางทีดูหนังดูการ์ตูนก็ใช้ได้มันแค่เอามาอัดแอปใช่ั้บางทีมันันใช้ได้หมดเลยบางทีสมมุติเราเห็น โต๊ะกินข้าวที่มันยาวๆก็มาทําโชว์ได้อะไรเงี้ยคือรู้จักสังเกตรอบๆตัวใช่ค่ะแล้วยิ่งการดูเรฟเฟรนซ์เยอะๆอ่ะดีด้วยเพราะว่าการดู r e f e r รนซ์มันทาให้เราแบบมองเห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วเรามาคอมไบกับของเราแต่ว่าเราไม่ได้ไป็นก๊อปปี้นะมันเป็นอินสปายเฉยๆต้องเน้นเรื่องนี้ก๊อปปี้มันไม่เจ๋งนี่ไม่เจ๋งนะก๊อปปี้ไม่เจงแต่ถ้าอยากคิดได้ก็มาที่หาเลเช่ค่น อะไรแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าน้องๆที่สนใจกําลังฟังอยู่ตอนนี้หรือว่าไม่ต้องน้องๆก็ได้ใครที่สนใจอยากจะทำอาชีพนี้พี่หอยจะเริ่มต้นวางแผนเจอร์นี่ในการมาเป็นอาร์ติสต์โครเรโอ g r a p h ์ r ยังไงบ้างใจก่อนเลยค่ะย่าแม่ใจแล้วก็ยิ่งชอบด้วยจะยิ่งดีมากเพราะนี้มันมันอาจจะต้องเริ่มจากการเราใช้บอดี้เป็นเริ่มเต้นเป็นหรือว่ามูฟเป็นไม่ต้องเก่งก็ได้แค่กล้าที่จะทําจริงๆแล้วแค่กล้าคือพอมีพื้นฐานนิดหน่อย ถ้าเรามีพื้นฐานการใช้ร่างกายที่มากกว่าคนอื่นเราก็จะจินตนาการและใช้ move ไปได้มากกว่ากว่าคนอื่นใช่คือจริงๆการใช้อดี้ค่อนข้างสำคัญแต่ยังไม่ต้องเก่งเพราะเราก็ไม่ใช่คนเก่งกันเริ่มมาจากเด็กนักเรียนเลยที่แบบไม่รู้หน่อยเนททั้งหมดทั้งหมลคือโอกาสด้วยใช่ค่ะแล้วเหมือนต้งเิ่มต้นแบบว่าสมมติ ตั้งใจจริงๆเลยอยากเป็นนักออกแบบท่าเต้นแบบย่อยนะจําเป็นไหมว่าต้องเรียนทั้งแบบมัธยมมหาลัยในสายงานนี้ก่อนที่จะไปต่อยอดต่างๆเนี่ยค่ะไม่ได้จาเป็นนะพอยก็ไม่ได้จบเกี่ยวกับทางเต้นมาแต่แค่เป็นนักเรียนโรงเรียนเต้นถือว่าเราเข้าเรียนคลาสเต้นมัน,มนตอนเย็นแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าถ้าจริงๆแล้วมันก็เคยเห็นที่มันมีมหาวิทยาลัยสำหรับสอนเต้นเหมือนกันสาขานี้โดยเฉพาะสา,สาขานี้โดยเฉพาะก็มี ใช่แล้วถ้าจะเข้ามาเป็นแบบว่าครูสอนเต้นแบบว่านักออกแบบท่าเต้นแบบนี้มันก็องไปหาโอกาสคอนเน็กยังไงอ่ะพี่ออยลองไปเรียนเต้นเอออือลอแล้วก็ ถามคุณครูในคลาสที่เราไปเรียนนี่แหละว่าครูคะครูเป็นอย่างนี้ได้ยังไงแล้วถ้าหนูสนใจอย่างนี้ลองถามดูเผื่อว,ว่ามันจะมีคอนเน็กชันหรือถ้าเขาเห็นว่าเราตั้งใจหรือเรามีพรสวรรค์เนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสตรงนั้นเข้ามาได้เหมือนอย่างพี่ออออย่างนี้ไงทุกคนที่วันนั้นครูขาดพอดีอใช,ใช่จริงๆเคยเจ้านายเราเคยพูดว่าโอกาสมันจะมาตอนที่ไม่ได้ตั้งตัวอแล้วถ้าเราทิ้งตรงนั้นอะ มันก็จะแบบหายไปแต่ถ้าเราพยายามทํามันได้ไม่ได้ทําไปก่อนแล้วมันก็จะกลายเป็นประสบการณ์ของเราที่ดีจริงดังนั้นฝึกแล้วก็ทาตัวเองให้พร้อมไว้เสมอเพราะเราไม่รู้ว่าโอกาสมาเมื่อไหร่เนาะใช่แล้วก็ต้องไม่หยุดพัฒนาตัวเองอันนี้เรื่องสําคัญจริงจริงจริงถ้าเราหยุดปุ๊บอ่ะคนอื่นยิ่งตามเราปุ๊บมันก็ไปเลยอะพอนี่สัมภาษณ์เสร็จไปเรียนเต้นต่อนะคะใช่ไปเรียนเต้นอีกนี่คือชอบจริงๆรใช่ก็ใช่ก็อยากอยากใช้ร่างกายอะพอเราพอเราเริ่มเป็นโคลกราฟใช่ไหมคะ โฟล์กับมันจะได้เต้นร้อยลงกว่าแดน,นเซอร์นิดนึงเพราะเราต้องมาโฟกัสการคิดอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ค่อยได้เต้นนะไม่ค่อยได้ขยับเนี้ยเราก็อยากไปยืดยืดเผื่อว่าการเตยนเต้นครั้งนี้มันจะได้อะไร <c oughs> เพิ่มขึ้นมาให้ <c oughs> ให้เราได้มีความคิดเพิ่มเลยค่ะเอ่อคนที่ชอบเต้นมากๆเขาแบบเอ่อทเป็นงานอดิเรกเลยชอบเต้นกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยเรามีสาขาอาชีพไหนบ้างครับที่นอกจากแบบเป็นนักออกแบบท่าเต้นมีเออมีสามารถแบบประกอบอาชีพไหนบ้างทั้งงานประจํา ทั้งฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยมันมีโอกาสมากเลยมันก็จะมีอย่างเช่นสมมติว่าชอบเล่นเป็นกลุ่มๆใช่ก็รวมกลุ่มกันไปประกวดประกวดประกวดเรื่อยๆก็อาจจะได้รับงานเป็นแดนเซอร์ทั้งทีมหรือเห็นความสามารถเป็นรูสอนเต้นอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นแดนเซอร์ ก็มีใช่เพราะเราก็เริ่มจากเป็นเอ็กซ์ตาร์เหมือนกันชอบเล่นเป็นเอ็กซ์ตาร์ดี่ดือดข้างหลังงี้ยแล้วก็ค่อยๆค่อยๆขึ้นมากว้างมากเลยเนาะมันกว้างค่ะใช่ตรงนี้มันกว้างก็อยู่ที่ว่าเราจะหาโอกาสเนาะมากน้อยแค่ไหนจากสิ่งที่เราชอบเท่าที่ฟังพี่ออยเล่ามามากมายเลยเนาะนะครับเลยผ่านแล้วว่าไม่ได้มีแค่เรื่องของการเต้นอ่าทักษะที่สำคัญในการที่เราจะทำอาชีพเนี้ย มันต้องอาศัยทักษะอะไรบ้างที่จําเป็นอืมโอเคอันแรกเลยต้องชอบและใจรักมากต้องอดทนเพราะว่ามันจะมีการบาดเจ็บอะไรเงี้ยหมายถึงล้มอะไรเงี้ยะเต้นไปเต้นมาบางทีเท้าพลิกหรืออะไรเราก็มีความอดทนอดทนแต่ไม่ใช่วมดต้องเต้นนะแต่คือต้องอดทนอดทนที่จะซ้ออดทนเหนื่อยไม่ัวดเหนื่อยแล้วก็ มีจินตนาการมีครีเอทีฟนะคะแล้วก็มีการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆหมายถึงว่าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆอมไม่อยู่ที่ค่ะแล้วก็อ๋อ,อ,อที่สาคัญเราต้องมีสกิลการใช้ร่างกายระดับมืงเลยถึงจะเป็นโคเรียกราฟเฟอร์ที่ดีได้เพราะเราจะต้องสื่อสารต่อให้คนอื่นด้วยถ้าเราไม่รู้วิธีการใช้ร่างกายมันมันก็ยากที่จะสื่อสารต่อก็จะเป็นได้แค่คเรียกราเฟอร์ที่ไม่ได้เป็นคเรียกราเฟอร์ที่ส่งออกให้คนได้ซึ่งอันนี้ก็คือทักษะ ถ้าะาย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยใช่จ็อบไทยมีทิปส์การทำงานสมัครงานเขียนเดซูเม่และสัมภาษณ์งานอีกเพียบเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยพี่อ๋อถ้าเกิดว่าใครฟังอยู่แล้วเขาสนใจอยากจะแบบหางานในกลุ่มเกี่ยวกับสาขาอาชีพนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบแดนเซอร์ครูสอนเต้นหรือว่านักออกแบบเทเต้นเขาต้องไปหางานที่ไหนยังไงคะจริงๆตามสตูดิโอเต้นก็จะมีการ audition แดนเซอร์ audition ครูหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆต้องลองลองดูตาม ที่เขาเปิดสมัครอะคะ่ะใ,ใ,ในหลายๆที่ทั่วไปก็จะมีมอยู่แล้วโอเคสุดท้ายอยากให้พี่ออยฝากถึงน้องๆหรือว่าคนที่สนใจหน่อยค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งสายอาชีพนี้หรือว่าสายอาชีพอื่นๆก็ได้มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายบ้างก็อยากให้น้องๆทุกคนนะคะชอบอะไรรักอะไรก็ทําเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องรอเพราะว่าถ้าเรารอแค่หนึ่งนาที มันก็มีโอกาสที่จะหลุดไปได้แล้วดังน,นั้นอ่ะโอกาสมันไม่ได้มากับเราตลอดแล้วก็จะไว้โอกาสมันมาตอนที่เราไม่พร้อมไม่ต้องกลัวมุ่งมัน่นอดทนแล้วก็ทํามันค่ะใจอ่ะใช่ไม่ต้องเก่งก็ได้เราจะเก่งขึ้นเองจากประสบการณ์ที่เราเติมโอ้ยพี่สุดใช่เท่าที่ฟังพี่ออยมาเนี่ยผมว่ามีหลายๆคนที่แบบชอบพี่ออยเยอะขึ้นรวมถึงตัวผมด้วย S <S <S ต้องออกตัวก่อนเลยว่าผม,มไม่มีความรู้เรื่องการเต้นไม่เคยเต้นอะไรใดๆเลยแต่พอฟังวันนี้ของพี่ออยแล้วผมรู้สึกว่ามีความรู้เยอะขึ้นมากเลยแล้วผมเชื่อว่าก็มีหลายๆคนเนาะที่อยากจะรู้จักพี่ออยมากขึ้นอยากให้พี่ออยฝากนะครับว่าจะสามารถติดตามพี่ออยได้ช่องทางไหนยังไงบ้างก็ได้ที่ ฮาเลมเชคเลยนะคะก็คือถ้าอยากเจอก็มาหาค่ะบอกว่าครูที่สวยที่สุดเ oh, <hey. S 2> ขาจะบอกได้ทันทีว่าครูออยค่ะรางวั <laughs> ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดส่วนตัวเลยก็จะเป็น IG ชื่อว่าเห็ดน้อยนะคะเห็ด e สะกดได้ะสะกดยังไง H E D N O I แล้วก็ตัวแซดค่ะเพราะเมื่อ e ก่อนเป็นแบบมัดเออเห็ดเห็ดสงเห็ดแล้วเพื่อนเป็น e ผักผลไม้ก็เลยเห็ด ก็ไปตามผู้ออยกันได้นะคะวันนี้ขอบคุณพ totally> ี่ออยมากๆสำหรับข้อมูลดีๆขอบคุณนะคะค่ะยเดี๋ยวต้องแหวกเวลาเป็นลูกศิษย์แน่นอนมาเลยค่ะได้ไหมได้เลยแล่วเชฟเขาถ้าผมเป็นลูกศิษย์อาจจะเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยอาจ่ะทำได้ตืใจเลย อ่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนเต้นอยากจะเพิ่มทักษะด้านนี้นะคะก็อย่าลืมแวะมาหาพี่ออยได้ที่หา l เลมเชสสตูดิโอนะมาเชคกันได้นะคะและสําหรับใครที่กําลังมองหางานอยู่นะคะอย่าลืมเข้าไปดูได้เลยที่เว็บไซต์แอปพลิเคชันของ Job าพายนะคะแล้วก็ติดตามเราได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงน,รงนี้สักตรงหนึ่งนะคะ <laughs> แวะก็ไปได้หางานกันแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดซับสไครต์ให้กับช่องของเราด้วยนั่นเองค่ะแล้วมาคอมเมนต์กันได้นะคะว่าอยากให้เราพาไปอัลล็อกใน สาขาอาชีพไหนเพิ่มเติมบ้างวันนี้เราลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับ c a r ี e อ Unlock นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากบายบายขอบคุณค่ะชอบอยู่คนเดียว